แม่นคักตำลาวนี่เขาแม่นสู่งวดเอาล้วน
อืม
หลุดสองงวดเนาะ118เบิ่งดูล่ะพี่น้องเฮาบุญกับยาสินลามไว้118ยาสินลามเอ้ยลูกหลานเสียผลไม้มาถวายให้ออก118เด้อว่าซั่น
อืม
ปรากฏว่ามันออก811แล้วก็มาได้11อีกเห็นบ่
พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับผมย่าสิ้นเหียนย่าสิ้นลามนะครับเนาะครับวันนี้เบิกทรัพย์ก็จะมาแก้บนนะครับหลังจากที่ปล่อย ส้มตำลาวนะครับงวดที่แล้วเนี่ยแตก3ตัวนะครับผมก็ได้มา บนไว้ที่นี่นะครับผมแตก3ตัวเลยวันนี้ก็จะมาทำพิธีแก้บนนะครับแล้วก็ขอต่อเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับคนที่ชอบกินตำลาวนะครับผมเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไป แก้บนกันนะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับ เดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม ไปขอตำลาวกันนะครับขอตำลาวกันนะฮะ มาแล้วครับ FC ตามมานะครับ
มาได้แชร์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาเลี้ยงผลไม้เพิ่นตามภาษาบ้านจา ยาสีลามเนาะค่ะ เมื่อนั้นเบิกทรัพย์มาคอยตามลาวที่นี่ล่ะ
ดีเบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีค่ะตำลาวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ
แซ่บๆวันนี้
ดีใจน้ำแตกสามโตเบิกทรัพย์เป็นอิหยังไปดังแต่ตำลาวตำไทยพอบ่เขาแม่
อืม
ตำไทยหลุดเสียใจนอนกับบ่หลับ
<laughs> เอามีเข้ามีหลุดเนาะ
แล้วมาแตกตำลาวจะแม่นแม่นคักตำลาวนี่เขาแม่นสู่งวดเอาล้วน
อืม
หลุดสองงวดเนาะ118เบิ่งดูล่ะพี่น้องเฮาบุญกับยาสินลามไว้118ยาสินลามเอ้ยลูกหลานเสียผลไม้มาถวายให้ออก118เด้อว่าซั่น
อืม
ปรากฏว่ามันออก811แล้วก็มาได้11อีกเห็นบ่เลขหน่อยพร้อมเด้
ครับผม FC ไม่เห็นกันเยอะนะฮะ
ไม่ได้ไลฟ์สดไงวันนั้นมันใกล้เลขออกแล้วเบิกทรัพย์ก็
ครับ
ไปตามรัฐบาลไทยแล้วก็มื้อนั้นมาปล่อยตามลาวอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
มาเอาเลขเสือกมื้อนั้นเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยว่า บ่เห็นกันหลายเพราะมันบ่ได้ไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็
ครับ
ว่างจากรัฐบาลไทยแล้ว เอาตำลาวแคนแคนตำลาวมันออก ง่ายง่ายแล้วก็ออก ถูกแทบทุกงวดเนาะค่ะเนาะมีหลุดอยู่สองงวด
อืม
รู้สึกว่ามันเข้าง่ายค่ะ รัฐบาลไทยก็ออก665น้องบ้านเนาะมันออกแต่เลขเบิ้ลนะคะ
ครับ โอ้ยเจอเลขเบิ้ลผมปวดหัวเลยถ้าเบิ้ลเนี่ย
ออกแต่เลขเบิ้ลเนาะ <laughs> แต่ว่ากะสร้างมันถอดรัฐบาลไทยเฮาไปตำลาวแสบๆของเฮาดีกว่ามันได้กินดูเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งสามเที่ยพุ่นน่ะตำบักหุ่งก็ได้
ครับ ครับผม
ดีใจน้ำเด้อพี่น้องป้องไปผู้ใดตามในว่าสิเป็นทั้งเลี้ยวล่ะกะทั้ง YouTube ทั้งเพจเนาะจ้ะ
ครับ
ถือกันแซวสะเนาะโอ้ยข่อยดีใจน้ำหลายข่อยบ่ซื้อนะ
อืม
ที่บ่ซื้อให้ FC ได้เงินเนี่ย
สองงวดที่หลุดไปคือเบิกทรัพย์ซื้อใช่ไหม
เออ ก็อยากได้อยากสร้างเสร็จเร็วๆเนาะ
<laughs>
FC เขาก็ร่วมบุญอยู่ มันยังไงล่ะ เราก็อยากทุ่มเองซื้อเองแบบให้มันได้เยอะๆอะนะ
อืม
ซื้องวดเดียวให้มันได้สร้างโลดอะนะเข้าใจปะ
อืมอืม ต่อไปอย่าซื้อนะ
ต้องก็เลยว่า โอ้ยบ่ซื้อละล่ะแต่แม่นบ่มีบุญหลายเบิกทรัพย์หั่นนะมีบุญบอก
อืม
FC หั่นล่ะ
แอบไปซื้อ FC
เพราะว่า
อืม
<laughs> มันเข้า10งวดแล้วเนาะ
ครับ
โอปอเอ้ยคันเฮาซื้อเฮาคือสิได้สร้างแล้วแต่โดนเนาะเพราะว่าเบิกทรัพย์มือหนักเด้ คันถือเที่ยก็เป็นแสนพุ่นแล้วคันซื้อเที่ยเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนพุ่นแล้ว
อืม
ก็สิได้เก็บเล็กผสมน้อยน้ำสายบุญเพิ่นนั่นล่ะสร้างให้ปู่ให้ย่า ดวงมันมาจังสั่นนี่เฮ็ดจังไดเนาะดวงเฮ็ดให้คนรวยแหม่พี่น้องเจ้าของอะรวยที่หลังแล้วแหม่
เออ
เงือดอยู่เลยเนาะหลายคนแล้วเด้อันรวยน้ำเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็ เฮ็ดให้ FC ปลดหนี้หลายคนแล้วตำลาวนี่นะถือ400,000 500,000ก็มีเลขรัฐบาลก็พากันถือ400,000 500,000พุ่นน่ะ สุดนั่นเขาก็ดีใจน้ำเขาหลายเขาได้ปลดหนี้เขาถือ400,000เขาเลยเอาน้ำมาให้50แพ็คแล้วก็อีกผู้หนึ่งถือเป็นล้านผู้เด้
ครับ
สุดนั่นแตกสี่ตัวตำลาวก็แห้ง FC นั่งไห้ไห้ใส่กัน
อืม
เพิ่นถือเป็นล้านแม่เพิ่นโอนให้ 30,000
งวดนี้ก็ร้องไห้เหมือนกันเลยครับเบิกทรัพย์
งวดนี้ก็ร้องไห้เขากำลังสิมายึดรถว่าซั่น เขานัด2 ทุ่มบาทนี้ตำลาวออก2 ทุ่มกว่า <laughs> เขาเลยใส่หนีมอเตอร์ไซค์ดีใจมันถือตรงๆแม่811แม่ เขาเจ้าไปกลับเอานะ
อืม อืม
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าสาธุญาศิลามกับเป็นบุญเป็นคุณ แล้วก็เทวดาปู่ย่าอยู่บ้านอยู่สวนก็ดีมื้อนี้เมื่อวานนี้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าอยู่สวนแล้วมื้อนี้ก็เลยมาเลี้ยงย่าศิลามน้ำแน่เนาะค่ะ เพิ่นกับเทวดาทุกๆพระองค์จะแม่นเป็นบุญเป็นคุณซอยเบิกทรัพย์ให้บอกเลขแม่นเนาะค่ะเนาะขอบอกเลขแม่น ตลอดปีตลอดชาติเด้อ
ครับ คนไม่มักเทวดามัก
ให้ สร้างบุญสร้างกุศลแม่นอยู่ดอก คนบ่มักดอกเบิกทรัพย์แต่เทวดาฮักแหม <laughs> อยากหัวอยากหัว เบิกทรัพย์นี่ สิดวงไปนำซอยคนเนาะโอปอเพิ่นสิฮู้ดี เวลาไผตกทุกข์ได้ยากมาบนมาขอนำเบิกทรัพย์ กะจักเป็นอีหยังบ่แม่นเทวดาเด้แต่ว่าเฮานี่มีแนวนับถือมีครูบาอาจารย์
ครับ
แล้วก็เพิ่นมาบนไว้เฮาก็ไปบอกเทวดาอีกเที่ยนึงว่าให้ผู้นี้ผู้นี้เพิ่น วิตทุกข์วิตยากเด้อเพิ่นก็วิตแหม
ครับ
เป็นจังบุญอยู่ดอกเป็นหยังคือขอให้หมู่มันคือขอได้ดีแท้ซั่นเด้ เบิกทรัพย์ก็ได้ว่า
อืม
FC ส่วนใดพอมักเลขเนาะ
ครับ
เพิ่นมักเลขมักเบอร์มักเสี่ยงโชค ขอให้ก็เลยไปขอนำเทวดานำครูบาอาจารย์ว่า ให้เบิกทรัพย์นี่บอกเลขแม่นแน่เด้อว่าซั่นสิได้พาเพิ่นปลดหนี้ปลดสินว่าซั่น โอ้ยดีใจหลายว่าแตกสามตัวเนี่ยตำลาวคันตำไทยแตกอีกคือสิโคตรดีใจเลยเนาะ เอามื้อนี้ก็มาไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อนลมแห้งๆเวลามาอยู่นี่เนาะ
ครับผม เอาทำพิธีเลยครับเบิกทรัพย์
เอาเดี๋ยวไหว้ปู่ก่อน
อันนี้ก็เบิกทรัพย์ก็จะมาทำพิธีแก้บนที่ย่าสิ้นลามนะครับ
เอาขึ้นในหัวเพิ่นขึ้นแน่แล้วนี่
ครับเอาขึ้นข้างบนแล้วใช่ไหม
เอาขึ้นข้างบนแล้ว
ส่วนหนึ่ง โอ้
ไม่อยากใหญ่เกินเนาะ
ครับ หลังจากที่
ย่านเหลี่ยมนะ
ได้มาบนนะครับบอกว่าให้แตก สามตัวก็ปรากฏว่าสามตัวจริงๆนะครับสำหรับ ย่าสิ้นลามนะครับผมเอาวันนี้เราก็มาทำตามสัจจะวาจาเราได้บนไว้เราก็ต้องได้มาแก้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มาแก้ มันก็จะคาใจอยู่อย่างนี้แหละครับนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป แก้บนกันครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเทวดาทั้งหลายเราเทพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าย่าสินรามย่า ผู้มีฤทธิ์มีเดชเทวดาผู้มีฤทธิ์มีเดชเจ้าภูมิเจ้าที่ผู้มีฤทธิ์มีเดช แล้วก็เทวดาทั้งหลายภูมิสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานนำผลไม้มาถวาย เจ้าภูมิเจ้าย่าเจ้าที่อยู่นี่ลูกหลานบนไว้ว่าให้ตำลาวแตก118มันออก811ซึ่งคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ย่าและปู่และสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้รับฟังแล้วได้ดลบันดาลให้สมหวังและสำเร็จ เมื่อข้าพเจ้าสำเร็จแล้วข้าพเจ้าจึงมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เลี้ยงเทวดาทั้งหลายตามสัจจวาจา คือนำผลไม้มาถวาย มื้อนี้มาแก้บนเด้อเจ้าค่ะ มื้อนี้พาเป็นวันพุธอีกเด้อให้ข้ามโขงข้ามฝั่งข้ามลาวไปพุ่นเด้อไปเมืองลาว 2 ทุ่มครึ่งลูกหลานขอ เลขธูปให้มันออกฝั่งลาว คันสิออกตรงใดให้ชี้ออกมา ลูกหลานเขียนเลขลงกระดาษไว้ก็ขอให้มันออกเป็นเลขมงคล เบิกเป็นทรัพย์เป็นสินเป็นเงินเป็นทองมาใช้ในเมืองมนุษย์เด้อ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้า มาขอโชคขอลาภ มาขอเฮ็ดขอสร้างซอย หากข้าพเจ้าแตกอีกสามตัว ข้าพเจ้าก็สิมาซอยเฮ็ดเด้อ ซอยสร้างเด้อ ว่าวัดแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานดวงสมพงษ์กัน ผูกกัน เคยเป็นลูกเป็นหลานมาก่อน ลูกหลานได้มาขอตำลาวอีก ให้ถืก ให้ข้าพเจ้าบอกเลขถืกเบิดปีเบิดชาติเด้อ บ่ว่าสิเป็นเลขไทยเลขลาว ขอให้แม่นไปทุกๆ เลขเนาะค่ะ ขอให้เทวดาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ประทานพรให้ข้าพเจ้า ได้เมตตาข้าพเจ้าให้สำเร็จสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ลูกหลานกาสร้างบุญบารมีไว้ อยากซอยสายบุญทุกทุกท่าน สายลูกเผิ้งลูกเทียน เพิ่นมาขอโชคขอลาภ เพิ่นมาอาศัยเพิ่งพาว่าให้บอกเลขแน่ว่าซั่น ข้าพเจ้าบอกออกไป ขอให้เพิ่นได้เงินได้ทอง อย่าให้เพิ่นได้เสียเงิน ถ้าเพิ่นได้เงินได้ทอง เทวดาทั้งหลาย เจ้าภูมิเจ้าที่ เจ้าย่าสินรามก็สิได้ผลบุญอานิสงส์ไปนำ ถ้าเลขมันถืกเฮาก็ได้บุญ ถ้าเลขมันบ่ถืกเฮาก็สิบ่ได้บุญในบาดนี่ ขอให้ถืกอย่างเดียวเด้อ ขอให้ถืกอย่างเดียว เลขนี่ 2 ทุ่มครึ่งนี่ให้ถืกอย่างเดียว บอกตัวใดออกตัวนั้น ให้มันออกในวงที่ข้าพเจ้าบอกออกไป เขียนออกไปให้เอฟซีเพิ่นนี่ละ ในข้าพเจ้าเก็งไว้นี่ละ ให้มันออกในวงกลม สามตัวตรงคือเก่าเด้อ สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอมาเปิดทรัพย์ เปิดสมบัติ เปิดทรัพย์สิน เปิดรหัสทรัพย์ ให้มาเป็นเงินเป็นทอง ให้ไปเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองมาใช้ในเมืองไทย ข้าพเจ้าขอไปแลกเงินฝั่งลาวมาเป็นเงินฝั่งไทยเด้อ ขอให้สายบุญของข้าพเจ้าได้โชคได้หมาน ได้โชคได้ลาภ ให้ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้สร้างได้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ข้าพเจ้าขออาราธนานิมนต์ท่านทั้งหลายมาซอยดลจิตดลใจดลบันดาลให้เลขออกเด้อ สิออกตัวใดให้ข้าพเจ้าวงตัวนั้น ขอให้คำอธิษฐานข้าเจ้าเป็นจริง ข้าเจ้า ข้าถืกสามตัว 10 งวดนี่ให้มันออกเป๊ะๆ เลย ตำลาว 10 งวดคืนนี้ให้มันถืกสามตัวเป๊ะๆ ข้าพเจ้าสิมาสร้างหอสร้างโฮงให้เด้อ สาธุ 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 มื้อนี้ก็ขอให้แตกจังๆ เด้อ สาธุ มา
ครับ เลขธูปมาแล้วนะครับผม 554 นะครับ สำหรับคนที่รอเลขธูปเนาะ 554 นะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม 554
ลูกหลานเคยเฮ็ดหยังล่วงเกิ ขออโหสิเด้อลูกหลานอยากอธิษฐานสร้าง หอสร้างโฮงให้ใหม่ ให้เลขแตกสี่ตัวเด้อบาดนี้ 7554สามตัวก็ให้ออก554เพราะว่าจุดธูปได้ ให้มันออกสามตัวอีกเด้อในกระดาษที่ลูกเขียนไว้นี่เด้อยา แม่ยาเอ้ยแม่นะ ยาเอ้ยยาเอ้ยนี่ได้เลขธูปนี่ให้มันแตกสามตัวสี่ตัวให้มันออก7554ให้แตกสี่ตัวนี่ จะได้ฝ่าวว่าสร้างศาลเลยเพราะว่าศาลยา
ให้ย่าดูนะครับผม
สิพังแล้วแต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ก็ให้รับรู้เด้อลูกหลาน ต่างๆ ขอขึ้นให้ใหม่ขอให้เลขลูกแตกอีกแน่เด้อ 7554เด้อ ลูกอยากผูกข้อต่อกระดาษ ส่งไปกัน554ให้มันแตกสามตัว คันเขาได้เงินได้ทองได้ปลดหนี้ปลดสิน ก็ส่งข้าพเจ้าก็ขอส่ง ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญเป็นเสบียงบุญไปใส่ในเมือง ในภพหน้า ในภพที่ข้าพเจ้าแนมบ่เห็นเด้อ
ครับ
หอยาสีลมแล้วนะคะ วันนี้แถมสี่ตัวให้เด้อ FC ตัวหนังสือสีแดงจะเป็นเลขธูปนะคะ เบิกทรัพย์จะเอาเลขใส่ทั้งหน้าเพื่อให้มันแตกสี่ตัวนะคะ
ยิงไว้นะครับ
คันแตกสี่ตัวนี่สีได้ไว้อยู่เด้
เดี๋ยวได้เบิกทรัพย์ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ เลขธูปคือ554นะครับผมเบิกทรัพย์ ใส่ข้างหน้าเป็น7
7554เป็นชุดสี่ตัว
ครับ
อันชุดสี่ตัวนี้เคยสะเทือนมาแล้วเนาะ <laughs> เจ้ามือจนว่าขาย
<laughs>
<laughs> มันเคยแตกเนาะค่ะเนาะสี่ตัวนะคะ
ตำลาวของเบิกทรัพย์เนาะหลังจากที่เราได้โชคได้ลาภแล้วกับท่านแล้วเราก็ต้องมาแก้ตามสัจจวาจาของเรานะครับ ที่เราบนไว้นะครับแอดมินบนไว้ที่ไหนแอดมินก็จะรีบตามแก้นะครับ เดี๋ยวบางทีมันจะลืมเนาะครับก็ยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ